ไอ้ไหมน่ะไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อคืนนี้ตำหนักกันสี มึงไปทำอะไรมา อูดอูดตัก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 
ฝ่าบาทรู้ได้ยังไงพะยะค่ะ
กูยืนดูอยู่ มึงรักนางใช่ไหม
พะยะค่ะ
ถ้ามึงรักนางจริง กูจะยกกันสีให้กับมึง
ขอพระทัยพะยะค่ะฝ่าบาท
ส่วนมึง ไอ้ไหม รักน้องสาวกูมากใช่ไหม
รักพระเจ้าค่ะ
ถ้ารักน้องสาวกูมาก กูจะยกน้องสาวกูดุษฎี ให้แต่งงานกับมึง แผ่นดินนี้ กูจะมอบให้ขวัญปกครอง ส่วนกูจะไปบวช
เดี๋ยวก้าวกระหม่อมไปเป็นเด็กวัดพะยะค่ะ
ยกมือขึ้นข้าลาท่านขอจบในด้านการแสดง
เดี๋ยวน้องแบนน้องบูมจะลงไปกราบท่านผู้ชมข้างล่างจะเพิ่งกลับนะครับ
จะคอยปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ใครอยากถ่ายรูปใครอยากอยู่ใกล้รอแป๊บนะครับ
ให้คนดู ทุกแห่งปราบปลื้ม
ลิเกดี ที่ยังไม่ดัง ก็หวังเสียจังแรงใจ สิบนิ้วกราบก้มผู้ชมไกลไกลช่วยเชียร์กันให้กระหึ่มแฟนคลับยืนยันช่วยกันพยุงอดิเทพฟ้าลุงไม่ลืม
สำหรับคืนนี้ทีมงานการแสดงขอลิเกฟ้ารุ่งขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวน้องแบนน้องบูมจะลงไปกราบท่านผู้ชมด้านล่างนะครับใครที่